สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ทางแอดมินมีข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นประเด็นนะครับของทางพระเอกลิเกนะครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับ อดีตพี่สาวคนเคยสนิทนะครับ ได้ออกมาเปิดเผยได้ออกมาแฉแบบนี้นะครับ นั่นก็คือทางคุณฝนนะครับแอดมินขอเรียกสั้นๆนะครับ ว่าเป็นคุณฝนนะครับ ได้ออกมาเปิดเผยว่า จุดเริ่มต้นนะครับของทางพระเอกลิเกกับทางหมอลำสาวนะครับทำไมถึงได้คบกันทำไมถึงได้มาคบหากัน เพราะว่าแบบนี้เพราะว่าทางพระเอกลิเกมีการวางแผนที่จะเข้าหาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ทางคุณฝนนะครับบอกว่าตอนแรกๆนะครับ ทางพระเอกลิเกจะมาหยอดทางคอมเมนต์ก่อนนะครับ มาหยอดบ่อยๆนะครับ ประมาณว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะครับ แล้วก็หลายๆโพสต์นะครับ ก็จะมาให้กำลังก็จะเข้ามาให้กำลังใจบ้างนะครับ มาชมบ้างประมาณนี้ เรียกได้ว่าเป็นงานสุดๆเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เข้าทางนะครับ ก็ได้มีการเริ่มต้นนะครับ ด้วยการมาจอยกันมาร่วมแจมกันบนเวทีนะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วก็เริ่มจิ้นกันประมาณนี้ ซึ่งช่วงแรกๆนะครับ หน้าบ้านนะครับ ก็คือจะเงียบๆไว้นะครับ ไม่เปิดเผยนะครับว่า 2 คนนี้คบกันแล้วนะ แต่ว่าหลังบ้านรู้หมดเลยประมาณนี้นะครับว่า to be lover เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นการเปิดเผยนะครับจากทางอดีตพี่สาวคนเคยสนิทก็คือคุณฝน แต่ว่าคุณฝนก็ไม่ได้ไประบุชื่อนะครับ คุณฝนใช้คำว่าไอ้หนูแถวบ้านนะครับ แล้วนะครับคุณฝนก็ยังได้เปิดเผยต่ออีกว่า ตอนแรกๆใช่ไหมครับ หลังจากที่หน้าบ้านนะครับเงียบๆไว้แต่ว่าหลังบ้านรู้กันหมดแล้ว แล้วก็ยังมีการนะครับขับรถมาส่งกันนะครับ สมัยรถคันเก่าฟิล์มดำนะครับ แอบบ้างไม่แอบบ้างประมาณนี้ และไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ คุณฝนบอกว่าตั้งแต่เห็นครั้งแรกเลยนะครับ ขี้เก๊กตั้งแต่ครั้งแรกพูดง่ายๆนะครับผมประมาณนี้นะครับ เรียกได้ว่าพระเอกลิเกจะอายไหมนะครับ โดนแฉอีกแล้วนะครับ ตั้งใจวางแผนเข้าหาหมอลำสาวตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ซึ่ง FC หลาย ๆ ท่านก็มองนะครับว่า เอ๊ะโดนแฉขนาดนี้จะอายไหมนะครับ บางท่านบางคนบอกว่าไม่อายอยู่แล้ว เพราะว่าเขาตั้งใจอยู่แล้ว เขาตั้งใจไว้อยู่แล้ว เขาจะอายทำไมนะครับ FC บางท่านบางคนก็บอกนะครับว่า จริง ๆ หมอลำสาวเองก็รู้นั่นแหละ แต่ว่าก็เต็มใจนะครับ เพราะว่าก็ชอบก็รักอยู่แล้วประมาณนี้นะครับ ทางช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งก็เลยเอาข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ